รูปทรงแบบนี้ครับทุกคนครับในสัปดาห์ถัดไปครับสัปดาห์ที่ 12 ถึง 16 มิถุนายนครับรูปทรงแบบนี้ฝั่งไหนได้เปรียบกว่ากันครับฝั่งขึ้นมีการนับหมายเลข3ครับฝั่งลงมีการนับหมายเลข0แน่นอนสุดครับฝั่งขึ้นย่อมได้เปรียบอยู่แล้วนะครับนะฝั่งขึ้นได้เปรียบกว่านะครับคราวนี้ เราเล่นฝั่ง long กันมาเรียกว่าตั้งแต่ตอนนับหมายเลข5ตรงนี้นะครับมีกลุ่ม long ตรงนี้แล้วกลุ่มหนึ่งนะครับกับอีกกลุ่มก็คือกลุ่มที่มา follow long ตำแหน่งที่เบรกคู่สมมาตรก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับนะคราวนี้ถัดไปนะแนวรับที่ห้ามหลุดอยู่ตรงไหนทุกคนครับก็อยู่ที่931นั่นเองนะครับคู่สมมาตรนะครับปิดทะลุแล้วห้ามกลับมาปิดต่ำกว่านะครับงั้นแนวนี้ห้ามไปหลุด931ในสัปดาห์หน้านะส่วนคนจะเล่นฝั่ง short รออะไรครับเลข0เนี่ยโผล่ขึ้นมาแล้วใช่ไหมเลข0รอมาแล้วนะครับคุณจะต้องรออะไรครับคุณจะต้องรอให้เกิดลูกบอลไม่ใช่ครับคุณจะต้องรอให้ตรงเนี้ยเป็นสีแดงก่อนนะครับคุณถึงจะ short ได้ย้ำนะครับถ้าตรงนี้ยังไม่แดงนะครับอย่าไป short นะครับนะ หรือ ถ้าใครนะครับไม่รอให้เป็นสีแดงนะครับแล้วหลุดแนวรับคู่สมมาตรตรงนี้ short ได้ไหม short ได้เหมือนกันครับเมื่อ short แล้วนะครับใช้ high เดิมเป็นแนว exit นะครับงั้น ผ่านมาแล้วครับ1สัปดาห์เกิดอะไรขึ้นบ้างครับกับ TFEX ครับ TFEX สัปดาห์ก่อนครับจบไปตรงที่ภาพบริเวณนี้นะครับผมบอกทุกคนว่า TFEX ครับฝั่งขึ้นยังคงได้เปรียบนะครับส่วนแนวรับที่ห้ามหลุดก็อยู่ที่บริเวณแนวรับคู่สมมาตรนะครับตัวนี้นะ931นะอ่ะก็ราคาค่อยๆ sideway up ขึ้นไปด้านบนไม่หลุดแนวรับก็มีปัญหาอะไรนะครับจากตรงบริเวณที่จบสิ้น week ก่อนนะครับมาสิ้น week ล่าสุดนี้ก็บวกประมาณสัก 14 จุดถึง 15 จุดนะคราวนี้ทุกคนครับในรูปแบบนี้ครับนะสัปดาห์หน้าครับสัปดาห์ที่ 19 มิถุนายนนะถึง23 มิถุนายนนะครับรูปแบบนี้ใครได้เปรียบกว่ากันตอนนี้มีลูกบอลหมายเลข0นะครับพร้อมกับจุดหมายเลข0โผล่มาแล้วนะครับแปลว่าเล่นฝั่ง short ได้นั่นเองนะครับถ้าคุณเล่น short แล้วครับแนว exit ตรงไหนครับใช่ high เดิมตรงนี้ไหมหรือใช้คู่สมมาตรนะครับใช้แนวคิดไหนในการหาจุด exit ของฝั่ง short นะครับนั่นก็คือจุดที่จะผิดทางคนเล่น short เนาะแล้วถ้าเกิดฝั่ง short ผิดทางเราควรจะเข้ามา follow ฝั่ง long อีกรอบไหมนะครับในกรณีที่ตอนนี้wave 5 ก็เริ่มมาไกลมาขึ้นมาสู่cycle ที่วิ่งมาค่อนข้างนานแล้วเนาะเพราะอย่าลืมว่าจุดเข้าของเราฝั่ง long รอบนี้ตั้งแต่หมายเลข 5 สีแดงนี่เลยจำได้ใช่ไหมครับลองย้อนกลับไปดู 1 หรือ 2 สัปดาห์ก่อนนะครับที่บอกว่าสะบัดลงมาเลข 5 แล้วก็ long ได้นะครับนะแล้วก็เบรกตรงนี้ก็ long ได้อีกนะครับเรียกว่าฝั่ง long เนี่ยแล้วก็กอบโกยกันมาค่อนข้างนานและค่อนข้างไกลถามว่าถ้าเกิดมัน false signal ในฝั่ง short ในรอบนี้นะครับควรจะเข้ามา follow long ไหมแล้วก็แนว exit เป็นยังไงนะครับใครสนใจอยากใช้งาน indicator ตัวนี้นะครับแล้วเข้ามาฟังแผนประจำสัปดาห์ได้ฟรีนะสามารถเปิดพอร์ตเข้ามาใช้งาน แล้วก็ฟังแผนได้ฟรีนะครับสวัสดีครับ กำลังเรียนสนุกกันอยู่เลยใช่ไหมครับทุกคน อาจารย์ขอบอกว่าเนื้อหาที่คุณกำลังเรียนอยู่นี้นั้นนะครับเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในอีกหลาย ๆ เนื้อหาครับที่อาจารย์จะมาทยอยอัปเดตให้ทุกคนได้เรียนเรื่อย ๆ ทั้งหมดนี้ฟรีครับเพียงแค่เปิดพอร์ตผ่านการแนะนำของอาจารย์จิมง่าย ๆ แค่นั้นเองครับนอกจากเนื้อหาการเรียนแล้วนะครับยังมีservice ต่างๆ ให้ใช้งานฟรีอีกมากมายครับเช่นพวก alert message ต่างๆครับคอยเตือนภัยเวลาที่ตลาดดีหรือว่าตลาดแย่นะครับทั้งหมดนี้ก็ฟรีอีกเช่นกันครับมาเรียนรู้ไปพร้อมกันแบบยาวๆต่อเนื่องได้เลยครับอยากเรียนต่อใช่ไหมครับ เพียงแค่สแกน QR Code ตรงนี้ครับ หรือพิมพ์คำว่า www.openaccount.trade ไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับ อ้าว เข้าไปเรียนต่อได้แล้วครับผม พบกันนะครับ สวัสดีครับ